สวัสดีครับพ้อกันคือเก่าครับกับบ่าวปุ มื้อนี้ก็สิพาพี่น้องมาเบิ่งตู้อบครับตู้อบพริก อันนี้ครับ พริกที่อบแล้ว อันนี้ตู้ครับ มีสองตู้ครับนี่ หลังจากที่นี่ครับ สร้างเฮา ในคลิปที่แล้ว มาเบิ่งตู้ครับ ตู้อบใส่ ไฟฟ้า กับน้ำมันครับ กับถังน้ำมัน เสียงดังแน่จักหน่อยครับ เครื่องเฮ็ดงานอยู่ นี่ครับ นี่ท่อระบายความชื้น อันนี้ท่อความร้อน อันนี้ถังน้ำมันครับ นี่ครับ เครื่องฉีดน้ำมันเข้าไป ไปจุดไฟข้างในครับ ตู้ control ครับ เบิ่งอุณหภูมิครับ60 องศา มาเบิ่งตู้น้อยครับ ตู้น้อยท่อมันสั่นครับ ถังน้ำมัน คือกันครับ ตู้น้อยก็คือกัน อันนี้เครื่องทำความร้อน นี่ครับต่อน้ำมันเข้านี่ อันนี้จะควบคุมอุณหภูมิ มีหน้าต่างเปิดในเบิ้งครับ นี่ครับ เอาไว้ถ้าเปิดเบิ้ง เปิดเช็คว่ามันแห้งบ่ ครับ นี่แหละครับ ไปซื้อมือสองมาครับเฒ่าแก่ไปซื้อมือสองมา ไม่ให้ประกอบ <laughs> ซึ่งไปลื้อเอามาประกอบเอง แต่เฮ็ดเบิดซุอย่างซุแนวครับ มาอยู่เกาหลีนี่ ประกอบเองรื้อเอง คนครับ ตัวใหญ่ ไฟก็เฮ็ดเองครับ สบายเลยเฒ่าแก่บ่ได้จ้าง คันจ้างเกาหลีมาเฮ็ดนี่เบิดหลายครับ เดี๋ยวพาพี่น้องเบิ่งข้างในครับ นี่ครับ อันนี้เอาใส่เมื่อวานนี่ครับเนี่ย เบิ่งอีกตู้หนึ่งครับ ตู้หนึ่งก็ตู้นี้เริ่มแห้งแล้ว อันนี้อบได้2 มื้อครับ ห่อนครับนะฮะ เปิดโดนบ่ได้ หลังจาก เอาออกมาจากตู้ครับเราก็ได้ไปคัดอีกเทื่อนึง นี่ครับทีมงานกำลังคัดอยู่ ไปเบิ่งวิธีคัดครับ ครับอันนั้นน้องเบล อันนี้แม่บ้าน บ่าวเจมยืนชมวิวอยู่พุ่น
มาจ้ามา
เย็นเลยครับนี่
เอาไว้งาม
คัดเอาหน่วยงามเนาะ โอ้แห้งดีเลยครับ
ๆอันใดผู้ให้อันใดผู้ให้ก็ อันใดมันผู้ให้
มันที่มีอันแบบผู้ให้นะครับบ่เอา กับอันที่บ่แห้งดี คัดออกครับ นี่คือครับ บ่งามครับเอาออก บ่ผ่าน
บ่ได้คุณภาพ บ่ผ่านมาตรฐาน
ฮ้อนบ่
ฮ้อนจ้าฮ้อนอยู่ในเฮา เฮ็ดงานในเฮาบ่มักหลาย ผู้ใดว่างานนั่งสำบายมาเฮ็ดเอาเด้อ ข้อยละมักปีนต้นแอปเปิลพู้นแหล้ว
โอ้ยนั่งเรียกบักพริกซื่อ
ว้าย ถามเบลดู
เป็นไงน้องเบล
นั่งเรียกแอปเอฟกับพริกซื่อๆ ปวดหลังปวดเอวด้วยจ้ะ นั่งเฮ็ดเวียกอยู่หม้องเก่าเบิดมื้อเบิดเว็นน่ะ
บ่แม่นนั่งสบายเด้อติ
เออคันนั่งนอนคันที่สบายอยู่คันนอนอยู่ซื่อๆ
เออ
อันนี้มือก็บ่ได้เซา
ร้อนครับอากาศก็ร้อนมื้อนี้
ปวดหลังปวดเอวร้อนก็ร้อน ร้อนเอา
หน่วยใหญ่คักบักพริกก็ได้ เผ็ดบ่นี่บักพริกนี่
บ่จ้ะบักพริกบ่เผ็ดดอก พริกเกาหลีหาบักพริกเผ็ดยาก
อืม
เกาหลีบ่กินเผ็ด เพิ่นบ่เอาไปคั่วคือบ้านเราเด้บ้านเราเอาไปคั่วแล้วค่อย ตำเนาะบ้านเพิ่นนี่เอาแบบนี้ไปบดเลยจ้ะใส่เครื่องบดเลย
บ่คั่ว
บ่
มันบ่หอมเนาะ
เพิ่นกินหินบ่ได้เพิ่นสูดแหม เพิ่นกินหยังเพิ่นก็สูบเอามันก็สิขึ้นดังเพิ่น สมัครสนม
แล้วบ่มื้อนี้
กองเนี่ย
อ้าย
เรียกอยู่ว่ากองนี่ แต่ข้างหลังนั้นบ่เอา
ร้อน บ่าวเจมส์ที่เฮ็ดโออยู่เด้ว่า
งานหลายเฮ็ดโอ ให้มันฮอด6 โมงแลงก่อนเพิ่นว่า ตอนนี้เว้าได้อยู่ฮอด6 โมงแล้วนะยามใดสิ6 โมงเนาะ
เฝ้าเฮ็ดเฝ้าเก็บเฝ้ากลับบ้านเด้เขาว่า
แบบใดไทยบ่
กลับไทยล่ะ งวด
งวดนี้อีกแล้ว
งวดที่มานี่ติสิกลับแทนบ่
หลายงวดแล้วเด้ จะไฟต้องไฟเด้อ มาได้เด้อไผสิมาน่ะ อัน เขาแก่เอาคนหลายอีหลี มาเลยจ้ะผู้ใดสู่ผู้ใดมัก อันงานแบบว่าลุยๆสายโหดจะสายโหด สวนพริกสวนแอปเปิ้ล
เว้า เว้าเป็นตาคนอยากมาเนาะ
เอ้ามาแบบม่วนๆสายโหดกล้าทำถูกใจได้ตังค์เนาะโหดมันฮาเนาะ แม่นเป็นผู้หญิงอ่อนแอมาอันต้องแบบ เฮ็ดได้ซุอย่าง แล้วบักพริกกับเขาบักแอปเปิ้ลเด้อจ้ะ เหงา แล้วแอปเปิ้ลก็พวกขายปุ๋ยต่อ
บ่แม่นเน่าเบิดแล้วบ่แอปเปิล
บ่เอาดอกกำลังแดงแต่ว่านกที่ไปกินเบิดแล้ว
เฮ็ดแต่พริก
เราอยากได้คนหลายมา เงินเดือนก็ตก3 ล้านอยู่ดอก มาอยู่เอามาเฮ็ดเอาพี่น้อง มีงานทั้งปี
โอ้ย จังซี่ล่ะพี่น้องเบิ่งเอา ฮ้อน นั่นหนาวแท้บุ
นะ งานบ่หนักดอกงานน่ะมันร้อน ร้อนมันหนาว
หนาวก็หนาวคักปานนี้ ฮ้อนก็ฮ้อนคัก
30 องศาเด้นี่ เบิ่งถ้า36 38อยู่จั่งใดน้อ ว่า อันนี้ปีนี้หนาวเนาะอันร้อนหน่อยเด้นี่ปีนี้ ปีบางใดนี่ร้อนคัก
นี่ครับมาเบิ่ง อันที่คัดแล้วครับ คัดแล้วมาใส่ถุงกระสอบไว้ นี่ครับ พร้อมขาย แพงครับถ้าอบแล้ว ถ้าอบแล้วนี่ ได้กิโลละเท่าไหร่กัน
ถ้าอบแล้วได้22,000เนาะ23,000ถ้าบ่อบโลละ
นี่ครับ อบแล้วนี่ได้ โลละ20,000 20,000กว่าเนาะ20,000กว่าบอน เป็นเงินไทยกะ
600 700
โลละ600 600กว่า
ถ้าบ่อบนะโลละ100
ถ้าบ่อบนั่น โลละ100กว่าบาท แต่ถ้าอบแล้วมันตก600 700ป่ะครับ เถ้าแก่ก็ปลูกหลายครับ เป็นร้อยไร่ ยังบ่ครึ่งอยู่ครับเอามาอบ
ปีหน้าได้ปลูกบ่ปีหน้า เฮ็ดอันเก่าทั้งแล้วไหม มันหลายโพด
ฮอดขวบปีก็ได้อบแล้วว่าดิ เก็บใส่ตู้เย็นไว้ ตู้ แช่ไว้ก็ หลายหนึ่งครับ
หลายตังค์อยู่
ปาดกิโลละ
600เนาะ
600อยู่ดิ เฮ็ดได้บ่ครับบ้านเฮาเนี่ย ประเทศไทยเนี่ยเฮ็ดได้บ่ ครับผมจังใดคลิปนี้ก็เอาไว้แค่นี้ก่อน คลิปหน้าพ้อกันใหม่ครับ เบิ่งแล้ว จังใดก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นำด้วยครับ ช่วงนี้ก็บ่ค่อยมีเวลาเฮ็ดคลิปปานใด งานหลายครับช่วงนี้ ช่วงฤดูกาลเก็บเกี่ยว ครับผมจังใดก็เอาไว้แค่นี้ก่อนครับ สวัสดีครับ